พิกัดที่ตั้งศาลปู่ตาที่ชาวบ้านบ้านปากทวยอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมนับถือสืบต่อกันมาหลายรุ่นถูกย้ายมาตั้งบริเวณนี้เมื่อ3 ปีก่อน ดังที่ตั้งศาลแห่งเดิมริมแม่น้ำโขงถูกล้อมรั้วโดยเจ้าของใหม่
ขายแต่ที่ผม
นางปุ่นวสุรีหนึ่งในชาวบ้านอ้างว่าเอกสารที่นำมาแสดงคือแผนที่ตามการนำชี้มีเจ้าหน้าที่กรมที่ดินร่วมวัดแนวเขตเมื่อเดือนมีนาคม
แค่นั้น
2566 หลังเกิดข้อพิพาท จากแผนที่จะเห็นว่าถัดจากริมแม่น้ำโขงเข้ามาตามแนวสีชมพูเนื้อที่1ไร่1งาน92 ตารางวาเป็นที่ดินที่เธอและชาวบ้านอ้างว่าเคยใช้ประโยชน์ร่วมกันและเป็นที่ตั้งเดิมของศาลปู่ตา มีต้นกล้วยและพืชเกษตรที่พวกเขาเคยปลูกไว้ปรากฏเป็นหลักฐานอ้างอิง
ตั้งแต่50ลูกยายนี่ ได้55 ปีแล้วตอนนี้ ลูกผู้ใหญ่ยายนะยายทำกินกัน ปลูกผักปลูกหมักพริกหมักเขืออยู่นี่สักเขาจะมาเอาปีใดยายก็บ่ฮู้ใด
จากภาพมุมสูงพบว่าที่ดินที่เป็นข้อพิพาทระหว่างชาวบ้านกับเจ้าของที่ดินคนใหม่นอกพื้นที่ ถูกขนาบโดยแม่น้ำโขงและแม่น้ำปากทวยลักษณะขายสันดอน เพื่อให้ได้ข้อมูลที่รอบด้านทีมข่าวลงพื้นที่สำรวจจากภาพถ่ายในอดีต ชาวบ้านบอกว่าศาลเคยตั้งอยู่ระหว่างต้นไม้สองต้นนี้แต่ปัจจุบันมีสภาพรกร้างใกล้กันพบรั้วลวดหนามขึงกันเป็นแนวยาว ภายในแนวรั้วมีสิ่งก่อสร้าง เมื่อเทียบกับแผนที่จะเห็นว่าแนวรั้วและกำแพงเมทัลชีตทับซ้อนอยู่ในแนวเขตพื้นที่พิพาท
ล้ำแล้วค่ะ
สุภลักษณ์ศรีพิมพ์ชาวบ้านอีกคนยืนยันว่าที่ดินบริเวณนี้ใช้ประโยชน์ร่วมกันมานานหลายรุ่นทุกปีจะมีพิธีกรรมสักการะศาลปู่ตา แม้ปัจจุบันที่ดินจะถูกแม่น้ำโขงกัดเซาะไปบ้างแต่ชาวบ้านส่วนใหญ่ยังสามารถชี้แนวเขตที่ดินของตัวเองและที่ดินใกล้เคียงได้
ที่ดินสาธารณะที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์อะไรที่อยู่ใน ประจำอยู่นี่ตั้งแต่ตั้งหมู่บ้านบ้านปากถ้วยแล้วค่ะ
ทราบว่านางปุ้นอยู่
น้องปุณอยู่ฝั่งติดน้ำโขงค่ะศาลปู่ตานี่อยู่ข้างในดินนางปุ่นนิดนึงระหว่างดินนางปุ่นกับดินนางสมภารค่ะ ที่ว่างตรงนั้นก็เป็น ที่ของศาลนะคะไม่ใช่ของที่ของใคร
ทีมข่าวติดต่อไปยังผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับที่ดินพิพาทและได้รับการยืนยันว่าให้เป็นการพิสูจน์สิทธิ์ตามกระบวนการยุติธรรม กรณีนี้เป็นข้อพิพาทที่อยู่ระหว่างการพิสูจน์สิทธิ์ครอบครองระหว่างโฉนดที่ดินและที่ดินสาธารณประโยชน์ที่ยังไม่ได้รับการขึ้นทะเบียน ที่ผ่านมาชาวบ้านเคยยื่นเรื่องร้องเรียนไปยังศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดนครพนมและแจ้งความดำเนินคดี ล่าสุดมีรายงานว่าวันที่ 25 ธันวาคมนี้จะมีการพิจารณาในศาลชั้นต้นทั้งคดีแพ่งและคดีอาญา อิทธิพลเอี่ยมเชย ThaiPBS รายงาน